อกราบสวัสดีคนกันด้วยนะครับผมเนี่ยผม เนี่ยผมพี่เนม Channel อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้อยู่กับเกม Bus Simulator อินโดนีเซียนะครับผม ซึ่งวันนี้จะมาเล่น mod mod อะไรดี mod อะไรดีไม่รู้เหมือนกันนะแต่เราขอเลื่อนหาไปเรื่อยๆนะผมผมเดี๋ยวผมขอเลื่อนหาไปเรื่อยๆนะทุกคน ไม่รู้จะลงอะไรดี นะ ไม่ค่อยมี mod อะไรให้ลงแล้วทุกคน ลง mod อะไรดีอะ เอาข้างไหนดีจะไปเล่น ไม่รู้นะ เดี๋ยวนี้รถรั้วไปซิ่งดีกว่าทุกคน รถรั้วรถอะไรดีวะ อ่ะ เอาหกล้อ อันนี้ไปซิ่งนะทุกคน ขออนุญาตตัดภาพเหมือนเดิมนะทุกคนไปตัดภาพ ตัดภาพสิตัด ซึ่งก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะทุกคน นี่พุงอะไรมันสูงแล้วมุมกล้องมันต่ำวะ นี่ครับทุกคน เห็นปะเห็นปะ ไม่มีไฟวิ่งนะ มาทำอะไรที่นี่นะกูมาทำอะไรที่นี่ผม ไม่รู้นะ อาจจะมีการพูดผิดพูดผิดเล็กน้อยหรือว่าอาจจะมีพูดคำหยาบนิดหน่อย มันก็ใช้ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะเกิดพูดคำหยาบไปชั่วคราวนะ น้องหนูก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะทุกคน ให้พ่อแม่มาดูนะ อาจจะมีคำหยาบติดอยู่ก็ได้ นี่ทุกคน รถพ่วง บัด บัดบัด ไม่สว่างอะไรขึ้นเลยนะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิป แล้วทุกคนครับ ขอปิดคลิปเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ